สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวดาบ สตาร์วอร์ รุ่นไฟ LED นะครับตัวนี้ราคาไม่แพงเลยขนาดความยาวอยู่ที่ 75 เซนติเมตร จะมีไฟและมีเสียงนะครับตรงนี้มันจะมีกล่องมาให้ด้วย แล้วก็ตรงปุ่มเนี่ยสามารถกดได้ 2 อันคราวนี้หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วเสียงกับไฟเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามีรีวิวให้ดูกันนะครับ ครับตอนแรกเรากดปุ่มด้านบนก็จะมีไฟสว่างว่ามาเป็นแบบนี้นะฮะพอกดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการปิดไฟก็จะปิดลงมานะฮะ แบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองกดอีกครั้งนะครับ แล้วเวลาที่ตีกันเนี่ยเอามาตีกันก็จะมีเสียงด้วยเป็นเสียงจังหวะในการตอนที่ตีกันกดปุ่มด้านล่างก็จะมีเสียงเหมือนกันครับเป็นเสียงลักษณะแบบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับถ้าใครซื้อไป2อันเนี่ย มันเจ๋งตรงที่ว่ามันสามารถเอามาต่อกันได้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองต่อให้ดูกันนะฮะ ก็ตรงนี้ก็คือสามารถเอามาต่อกัน ได้ แต่ต้องซื้อ2อันนะครับถึงจะมาต่อกันได้ ครับมาต่อกันแล้วก็จะมีความยาวประมาณนี้เลยทีเดียว ก็ประมาณเมตรกว่าๆเลยฮะ อันนี้น้องเขาสาธิตให้ดูนะครับก็มาดูกันใกล้ๆก็จะเป็นลักษณะนี้สวยมากครับราคาไม่แพงสั่งซื้อกันได้เลยครับที่ www.tootoys.com ไปแล้วครับสวัสดีครับ